ค่ะวันนี้ปามจะมาเล่าประสบการณ์ในการหางานที่อเมริกา ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ สปอนเซอร์ของเรานะคะ
Tech Data และ Autodesk Media and Entertainment Collection ค่ะ
EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 2 แล้วนะคะสำหรับปาล์มในช่อง Right CG เนาะซึ่งคลิปนี้ปาล์มจะมาแชร์ประสบการณ์ในการหางานที่อเมริกาให้ทุกคนฟังค่ะ ก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังมองหาอยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยปาล์มกำลังจะเดินทางไปนิวยอร์กหวังว่าทุกคนจะเพลิดเพลินกับวิวทิวทัศน์นะ ซึ่งต่างจาก EP แรกที่นั่งอยู่ในบ้านเฉยๆนะ ตอนนี้นะคะปาล์มทำงานเป็น CG Generalist ที่บริษัท Fuse Effect สาขานิวยอร์กค่ะ ผลงานที่ผ่านมาก็จะมีล่าสุดเลยนะคะ Barbie ค่ะ The Diplomat ใน Netflix นะคะ แล้วก็เรื่อง American Horror Story แล้วก็ตอนที่อยู่ไทยเนี่ย
ตอนที่อยู่ไทยปามก็เป็น Lighting Artist ค่ะ ทำ Visual Effects Series เรื่อง Future Sex Animation เรื่อง Talking Tom and Friends แล้วก็ Paddle Pop ค่ะ
ปามจะแบ่งเป็น 4 อย่างด้วยกันค่ะ ก็คือสิ่งแรกนะคะ เว็บไซต์ company ค่ะ อันที่ 2 ก็คือเรื่องของ Event แล้วก็ Career Fair ค่ะ อันที่ 3 จะเป็นการ Refer นะคะ ส่วนอันที่ 4 นะคะจะเป็นเรื่องของโซเชียลมีเดียค่ะ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันค่ะ อย่างอันแรกที่พามพูดไปก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือเว็บไซต์จะมีหลายบริษัทนะคะ ที่เขาจะลงไว้ว่าตอนนี้เขาต้องการตำแหน่งอะไรนะคะ มันก็จะมีหน้า Career หรือว่าหน้าจอยไว้ อย่างเช่นบริษัทที่มีหลาย location แต่ละสาขาจะรับสมัครคนไม่เหมือนกันค่ะ แล้วก็ rate เงินเดือนที่ได้ก็ไม่เหมือนกันด้วยค่ะ เนื่องจากค่าครองชีพของแต่ละรัฐต่างกันนั่นเองค่ะ ซึ่งเราก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์บริษัทได้เลยนะคะ
อย่างเช่นหน้าเว็บไซต์ของบริษัท Framestore นะคะ จะมีเมนูที่เขียนว่าCareer นะคะ ก็กดเข้าไปดูไปอีกค่ะ ถ้าสมมติปั๊มเลือกตรงนี้นะคะ เป็น location ที่นิวยอร์กปั๊มก็จะเจอว่า อ๋อ เขารับสมัครตำแหน่งอันนี้อยู่เนาะ อย่างเช่น Freelance CG แล้วก็กดเข้าไปดูได้ค่ะ ก็จะมี Job Description ตัวนี้ก็จะอธิบายว่า skill ที่เขาต้องการคืออะไร แล้วก็ตำแหน่งงานนี้ทำอะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะมีรายละเอียดว่าตำแหน่ง junior ได้เท่านี้ต่อชั่วโมงนะ อันนี้เป็น rate ชั่วโมง อันนี้เป็น rate วันนะคะ ถ้า senior ก็จะเป็นวัน หรือว่าถ้าเข้าไปดูที่ ILM นะคะ ก็จะมีเหมือนกัน เดี๋ยวเราลองกดไปที่ Company ค่ะ ก็จะมีหน้า Career ขึ้นมานะคะ กดเข้าไปเลย เขาก็จะบอกว่าเขามี location ที่ไหนบ้างนะ เราลองกดเข้าไป สมมุติเป็น ILM Immersive Senior VFX เนี่ย เพิ่งประกาศรับสมัครวันที่ 21 June ที่ผ่านมานะคะ ก็กดเข้าไปดูได้เลย อันนี้จะเป็น location ที่ซานฟรานซิสโกค่ะ ก็จะมีรายละเอียดที่คล้ายๆกันค่ะ ว่าเขาต้องการอะไร แล้วก็อย่างเช่นอันนี้จะมีประสบการณ์ 5 ปีขึ้นไปอะไรเงี้ย แล้วก็ต้องอ่านดูนะคะว่าเราเข้าข่ายนั้นหรือเปล่าเนาะ ในส่วนนี้ก็จะมีการแจ้งรายได้ที่ให้ด้วยนะคะว่าเขาให้เท่าไหร่
แบบที่ 2 ค่ะก็คืองาน Career Fair นั่นเองนะคะ ซึ่งงาน Career Fair นะคะก็จะมีบริษัทแต่ละบริษัทเนี่ยเขาจะมีการเปิดบูธค่ะ แล้วก็จะมี recruiter เนี่ยมาจ้างเด็กนะคะ บางครั้งก็จะมีทั้งการจ้างงานที่เป็น full time contract หรือว่าเป็น internship นะคะ ก็ต่างกันไปแต่ละปีแต่ละบอก็รับไม่เหมือนกันเนาะ มาดูกันแบบที่ 3 นะคะก็คือการ refer นะคะ การ refer ก็จะเป็น connection หนึ่งที่เรามีนะคะ อย่างเช่นมีเพื่อนแล้วก็เพื่อนทำงานที่บริษัทนั้นๆอยู่ แล้วก็เขารู้ว่าบริษัทต้องการตำแหน่งนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ย สมมุติต้องการตำแหน่งเอฟเฟกเขาก็จะมาถาม เพื่อนๆที่เคยทำงานด้วยกันอย่างเงี้ยว่าสนใจไปทำงานไหม หรือว่าบางครั้งนะคะเราเห็น เพื่อนๆที่ทำงานสวยแล้วเราส่งให้supervisor ดูแล้วก็เขาชอบอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะติดต่อเพื่อนเราคนนั้นนะคะ offer งานให้ก็เป็นไปได้เหมือนกันค่ะ ซึ่งอันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับคนขึ้นอยู่กับตำแหน่ง ขึ้นอยู่กับจังหวะแล้วก็โอกาส ซึ่งไม่เหมือนกันเลยจริงๆค่ะ ส่วนวิธีที่ 4 นะคะก็คือโซเชียลมีเดียค่ะปามจะแบ่งโซเชียลมีเดียเป็น 2 ประเภทนะคะ ก็คือเป็นเว็บไซต์ที่โชว์ portfolio นะคะ แล้วก็เป็นเว็บไซต์ที่เป็นแบบ professional social media ค่ะ ตัวอย่างเว็บไซต์ที่เป็น portfolio นะคะ ก็จะเป็นพวก ArtStation The Rookie CG Society นะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่เป็น professional network นะคะ ก็จะเป็น LinkedIn ค่ะ คือเหมือน LinkedIn เนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับ Facebook แต่ว่าสิ่งที่เราโพสต์ออกไปนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็น achievement ด้านอื่นๆ หรือว่าเราได้ไปสัมภาษณ์เราทำงานนั่นนี่นู่นเงี้ย เราก็จะแบบมาโพสต์กันในนี้นะคะ LinkedIn นี้นะคะจะมีแบบฟรีแล้วก็แบบไม่ฟรีค่ะสำหรับแบบจ่ายเงินนะคะ ก็จะมีฟีเจอร์ที่อัพไปอีกค่ะ แต่สำหรับ artist แบบเราแล้วนะคะ เราเพิ่งเริ่มต้นเนาะเราก็ใช้ฟรีก็เพียงพอแล้วค่ะ
พอเราเข้ามาใน LinkedIn นะคะ มันก็จะมีการอัพผลงาน อัพ showreel demo reel ต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็น achievement ของการทำงานนะคะ ก็มาอัพลงในนี้ได้ค่ะ สมมุติเราอยากหางานตำแหน่ง Lighting Artist แล้วก็มันจะมีให้เลือกด้วยค่ะว่าเราสนใจจะทำแบบรีโมทไหม หรือว่าจะทำเป็นไฮบริดนะคะ อย่างอันนี้จะเป็นไฮบริดเนาะ อันนี้ก็จะคล้ายกับรายละเอียดในเว็บไซต์ค่ะ จะเป็นการบอกว่าต้องรับผิดชอบทำอะไรบ้าง qualification มีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะมีรายละเอียดอื่นๆ ที่เขาต้องการนะคะ เขาก็จะแจ้งในนี้ บางทีก็จะมีrate เงินเดือน การสมัครงานก็สามารถกดตรงนี้ไปได้เลยนะคะ
วิธีที่ปาล์มจะแนะนำนะคะมีอยู่ 2 อย่างนะคะก็คือ เว็บไซต์ Company แล้วก็โซเชียลมีเดียค่ะ ซึ่งเป็นที่ที่เราทำเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ แล้วก็เราอยู่ที่ไหนแล้วก็ทำได้ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เราจะมาคุยกันเรื่องของการสมัครงานค่ะ ซึ่งการสมัครงานเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะต่างจากไทยนะคะ ซึ่งทุกคนก็น่าจะแบบมีอยู่แล้วนะ แบบ artist หรือว่าโรงเรียนก็อาจจะบอกทุกคนไว้อยู่แล้วว่าต้องเตรียมอะไรบ้างเนาะที่เราจะเตรียมกันนะจะมีอยู่ 2 อย่างหลักๆ อย่างแรกนะคะก็คือ Demo Reel ของเรานะคะ อันที่ 2 ก็คือ Resume การที่เราจะเตรียม Demo Reel ไปสมัครงานเนี่ย เราก็ต้องบอกให้ผู้จ้างงานรู้ว่าเราอยากทำตำแหน่งอะไรนะ อย่างเช่นเราก็เขียนไปเลยว่าโอเค เราอยากทำตำแหน่ง CG Generalist แล้วก็ใส่ไปเลยชื่อจริงนามสกุลจริง แล้วก็บอกตำแหน่งว่าโอเค CG Generalist Demo Reel ปี 2023 อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะได้รู้ว่าโอเค เราคาดหวังความเป็น CG Generalist จาก Demo Reel อันนี้ แต่ถ้าน้องๆ คิดว่าแบบเอ้ย ไม่เอาอ่ะ อยากทำแบบเป็น Modeling ทั้งแบบ Stylized แล้วก็ Realistic เลยอะไรเงี้ย ก็เขียนไปเลยนะคะว่า Modeling ถ้าเป็นงานกลุ่มงานนักศึกษานะ ก็ต้องเขียนอธิบายไว้ อาจจะเป็นมุมล่างมุมขวาเล็กๆอะไรเงี้ย เขียนว่าในงานชิ้นนี้เรารับผิดชอบอะไรนะ ซึ่ง แต่ละคนเนี่ยก็จะมีตำแหน่งรับผิดชอบต่างกันใช่ไหม มันไม่ได้หมายความว่าแบบทั้งชิ้นเราทำงานหมด คือถ้าเราไม่ได้เขียนอธิบายเนี่ย ผู้จ้างหรือว่านายจ้างเนี่ยจะเข้าใจว่าเราทำงานทั้งหมด ซึ่งบางครั้งเนี่ย qualification มันไม่ตรงกันน่ะ มาดูอย่างที่สองค่ะ อันที่สองก็คือ resume หรือว่า CV นะคะ ไอตัว resume หรือ CV เนี่ยจะเป็นแบบกระดาษแบบธรรมดาเลยค่ะ ประมาณแบบ1-2หน้านะ ไม่ควรเกินนี้เนาะ จะเขียนประวัติย่อๆว่า เราเคยทำโปรเจกต์อะไรมาบ้าง เราทำตำแหน่งอะไร ปีอะไรถึงปีอะไร แล้วก็หน้าที่รับผิดชอบ ในตำแหน่งนั้นๆ มีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณ2-3บรรทัดเนาะ
อย่างเช่นเว็บไซต์นี้นะคะ จะมีตัวอย่างของเรซูเม่อยู่นะคะ เราจะเห็นว่าอย่าง 3 อันที่เขาโชว์มา อันแรกสุดจะเป็นอันที่ง่ายที่สุดเรียบง่ายที่สุดทำแบบนี้ก็ได้ค่ะ แต่ขอบอกว่าอย่าใส่เกรดพลังมานะคะ อย่างอันที่ 2 และอันที่ 3 นะคะ จะดูมีคอลัมน์ที่ดูเรียบร้อยขึ้นนิดนึง ก็คือเราใส่แค่ว่าเราใช้โปรแกรมอะไรแล้วก็เราทำอะไรเป็น หลักๆก็จะมีอยู่ 2 อย่างนะคะ ที่เราต้องเตรียม แต่ถ้าใครอยากมีมากกว่านั้นนะคะ ก็จะขอแนะนำอีกอันนึงเลยค่ะ ก็คือเว็บไซต์ส่วนตัวค่ะ
Portfolio เว็บไซต์นะคะ มันจะเป็นพื้นที่ที่เราสามารถอธิบายงานของเราได้ ยกตัวอย่างเช่น งานหนึ่งชิ้นเนี่ยเราคิดมานานมากเลย เราอยากอธิบายขั้นตอนของการคิดให้กับ ผู้จ้างหรือว่าให้กับเพื่อนๆที่เราอยากจะแชร์ผลงานออกไปอย่างเงี้ย แล้วก็เขียนลงในเว็บไซต์ของเรานะ หรือว่าจะเป็น portfolio เว็บไซต์ที่ปามพูดไปถึงข้างต้นก็ได้นะคะ พวก ArtStation อะไรเงี้ย แต่ถ้าเรามีเว็บไซต์ส่วนตัวของเราเองเนี่ย มันก็จะสามารถเก็บไว้เป็นหมวดหมู่ได้ค่ะ ซึ่งมันก็จะเป็นสิ่งที่เป็นแบบ plus อะไม่ใช่แบบ require ว่าต้องมีแต่มันแบบ nice to have ถ้ามีไว้ก็จะดีค่ะ ซึ่งเว็บไซต์ก็จะมีแบบฟรีแล้วก็จ่ายเงินนะคะ ก็แบบฟรีก็มีเยอะแยะมากมายก็ลองไป search ดูกันได้ค่ะ สมมุติว่าเราสมัครงานไปแล้ว แล้วเขา ชอบงานเรานะ เราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปก็คือการสัมภาษณ์ค่ะ ส่วนมากสัมภาษณ์ที่อเมริกาเนี้ยจะใช้ประมาณ2รอบ อันนี้เป็นแล้วแต่บริษัทนะ ถ้าอย่างบริษัทใหญ่ก็อาจจะต้อง คุยกับ HR ก่อน แล้วก็ไปคุยกับ Supervisor คุยกับทีมที่จะทำงานกับเราอะไรเงี้ย แล้วก็รอบ3อาจจะคุยกับผู้ที่มีอำนาจจ้างงานอะไรเงี้ย พอเราได้ offer มาแล้วนะคะ เราก็ต้องมาดูรายละเอียดดีๆนะว่าสิ่งที่เขา offer มาให้เราอะ เราโอเคไหม อย่างเช่นมันจะมีการต่อรองเงินเดือน พอเราได้ offer มาแล้วเราถูกใจ เราก็เซ็นสัญญา พอเราเซ็นสัญญาเสร็จปุ๊บ ทุกอย่างก็เรียบร้อยค่ะ ก็แปลว่าคุณได้งานนั้นแล้ว ก็ยินดีด้วยนะคะ พอเราได้งานแล้วเราก็เตรียมตัวไปทำงานค่ะ สมัครงานหลายอันพร้อมกันได้ไหม คำตอบก็คือได้นะคะ จริงๆก็ไม่ได้จำกัดนะคะ ว่าจะต้องเลือกแค่1หรือ2จะหว่านแหพร้อมกันเปรี้ยงเดียวก็ได้นะคะ เพราะว่าแต่ละไทม์ไลน์ของบริษัทอ่ะมีไม่เหมือนกันค่ะ บางครั้งเขาอาจจะแบบ recruit คนไว้ก่อน แต่ว่าโปรเจกต์ยังไม่มา ก็เป็นไปได้นะคะ ก็ต้องไปลอง แล้วก็ขอฝากช่องเล็กๆนะคะ ที่ชื่อว่าช่อง PalmCGI ไว้ให้ทุกคนได้ติดตามด้วยค่ะ
ก็จะเป็นช่องของปาล์มเองนะคะ ที่จะมีทั้ง vlog เป็นชีวิตประจำวันชีวิตที่ไปเจอสิ่งต่างๆที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็มีสัมภาษณ์นะคะ แล้วก็จะมี tutorial ด้าน Lighting แล้วก็ด้าน Look Dev ค่ะ ซึ่ง tutorial นี้นะคะปาล์มทำเป็นซีรีส์ไว้ ถ้าหากว่าคอนเทนต์ดีมีประโยชน์นะคะก็ฝากทุกคนคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ
การทำงานของไฟล์นี้ก็คือ จะมี HDR เพียงหนึ่งลูกนะคะ
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนถึงท้ายคลิปนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ใครมีอะไรที่อยากจะคอมเมนต์หรือว่าอยากจะแชร์ประสบการณ์ก็สามารถพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ในช่อง Right CG หรือว่าไปที่ช่อง PalmCGI ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย